สวัสดีครับอยู่กับ ทู ที InnoSenTz ครับวันนี้ หลังจากหายไปประมาณ สิบสาม วันนะฮะสำหรับวิดีโอ <laughs> โอเควันนี้อยู่ที่ร้านชานนท์การช่างเช่นเคยมุมเดิมหน้าร้านนะฮะ มารีวิว KR 150 SSE นะครับคันนี้ นี่เป็นชุดสีแท้นะครับ ทำใหม่ โอเค คันนี้ก็คือรถลูกค้าฝากขายเช่นเคยนะฮะเปิดราคาหน้าร้านอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะผมเอามาเก็บงานเล็กน้อยตัวรถอ่ะมี แต่งนะครับล้อทองขอบสิบเจ็ดหน้าหลังขนาด หนึ่งจุดหก นิ้ว มากับยางสองสองห้าหน้าหลังเลย โอ้เย่ได้ท่อสูตรสแตนเลสด้วยนะครับเป็นท่อสูตรทรงกระดก แต่ว่าไม่มี ขาจับปลายท่อให้ โอเครถเพิ่งเข้ามาด่วนๆนะฮะ ก็จะได้นี้ด้วย คาบู เคเหลี่ยม กับเสื้อสูบหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า มา ฟังเสียงกันดีกว่า นี่เรือนไมล์นะครับ แต่เรือนไมล์ตัวนี้มันจะเออเออนิดหน่อย ไฟติดแวบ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 วัดรอบดีดดิ้น อ่า วัดรอบทางร้านเปลี่ยนให้ได้นะครับ ดูการตอบสนองของคันเร่ง ดีมากๆอ่า เล่นเพลงสามช่าดีกว่า โอ้โหดังดีจริงๆ โอเคตัดตัดไปนี่โอ้เย่ก็จะได้เป็น หม้อน้ำอลูมิเนียมด้วยนะครับ แต่มีคีบลมนิดหน่อย นี่ บางคนน่าจะเป็นบางคน KR เดิมแต่ว่าปาดออกนะฮะ นี่ ถ้าไม่ปาดมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เดิมๆนี่เดิมๆ อันนี้ก็ปาดหน่อย อ่ะสามคันนี้เปิดที่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่ากันนะฮะ แต่ว่าคันนี้จะคุ้มกว่าเพราะว่าได้ท่อเลสและชุดสีเงาๆเลย อ่าเป็น KR ท้ายแบนนะฮะได้สวิงอาร์มดามล่างด้วย ตัวนี้ดามล่างเป็นงานสร้างนะครับ ดี เค ที แน่นอน โอเคเพราะอาร์มเดิมส่วนมากขี้เกลือขึ้นหมดแล้ว เป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับตัวนี้นี่มากับบังโซ่ครบ นี่มีบังโคลนท้ายไฟเลี้ยวแต่ดังเนี่ย เอาไปก็ขึ้นขนส่งผ่านแน่นอนแต่ว่า ไปติดกระจกด้วยนะฮะ กระจกไม่มีนี่ รถอยู่ภูเก็ตนะครับติดสติกเกอร์ทูทีภูเก็ต นี่ไฟหน้าใหม่ๆ นี่ดุมเป็นดุมอะไร ดุม KR โช้คซีลเป็นไงบ้าง มีซึมนะฮะ เป็นโรคซึมเศร้าข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งใสๆ ทำไมไม่ปลอบเพื่อนบ้าง ให้เพื่อนเป็นซึมเศร้าอยู่ข้างเดียวโธ่ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เฮ้ย ช่วงนี้มุกเยอะนะ โอ้เย เนี่ยฝาถังน้ำมันใหม่ ขัดหน่อยนะ อืม มีรอยนะครับ นี่ น็อตก็ประมาณนี้ รถเพิ่งเข้ามาไม่นาน อ่า อ่า ให้ดูสี สีประมาณนี้นะฮะ นี่ยังไม่ได้ลงแว็กเลย ก็จะเห็นเป็นเงาส้มๆ ผิวส้มเล็กน้อย ตัวนี้กุญแจดอกเดียว ขันได้ทั้งคันเลยฮะ นี่ สวิตช์ไฟหน้า ก็เขาเรียกอะไรนะ ฝากระแป๋ว อืม แล้วก็ ฝาถังน้ำมัน เอออ่า ดอกเดียวทั้งคัน อืม ดูดิ ดึงหลุดไหม โอ้ ดึงไม่หลุดด้วย คุ้มๆพี่ เยี่ยมจัดไปตัวนี้เป็น KR ที่ไม่มีกล่องไฟนะฮะ นี่ ฝาครอบจานไฟก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเป็นตัวมีกล่องไฟจะเป็นเพจโลโก้คาวาซากิแบบแกะได้นะฮะ ก็มีน็อตสี่ตัวตรงนี้ อ่าโอเค ตัวนี้ไม่ใช้เขาเรียกอะไร ไม่ใช้กล่องไฟ จะเป็นการจุดระเบิดแบบเหนี่ยวนำนะฮะ เหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นไว้ที่คอยจุดระเบิด ข้อดีของตัวนี้ก็คือ รอบต้นมันจัดมากๆ บิดบิดลอยบิดลอยครับ รอบต้น ส่วนรอบปลาย ปลายมันก็จัดเช่นกัน แต่ว่าในเรื่องขององศาไฟจุดระเบิดนะครับ รอบปลายมันจะจุดระเบิดแรง เขาเรียกว่าอะไรอะไฟแก่ เออประมาณนั้นฮะ ไฟแก่ แล้วมันก็จะทำให้ลูกสูบทะลุได้ถ้าจูนไม่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ฝากระวังกันด้วยสำหรับ KR ไม่มีกล่องนะฮะ อืม มา โอเค งั้น ไม่วิ่งไป สี่พัน โล โอ้โห ขี้โม้แน่นอน <laughs> อย่าไปเชื่ออะไรมากกับไม่ติดรถอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ถ้าเจอรถคันไหนไม่น้อยๆ ก็ดูองค์ประกอบร่วมพวก เฮ้ย จานเบรกเดิมหรือเปล่า สมมติรถวิ่ง สี่พัน โล แต่จานเบรกสึกหมดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะฮะ แล้วก็ดูสเตอร์หน้าหลัง ยางพักเท้าแบบรถ สี่พัน โลสึกหมดแล้วนี่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน อ่า ดูโซ่สเตอร์นะครับ เฮ้ยแบบคันนี้วิ่งมาหมื่นโลจริงเปล่า ทำไมโซ่กลมดิกเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่ใช่เช่นกัน อ่ะ ยกอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ซูซูกิสวิงคันนี้ วิ่งมาประมาณ สามหมื่น โลนะครับ อ่า สามหมื่นแปดพัน โล ไม่แท้ แล้วมาดูสเตอร์กัน สเตอร์เดิมติดรถ นี่ สเตอร์เดิมโซ่เดิมติดรถนะ นี่รอยยำตัวกันคายยัง มาจากโรงงานเลยฮะ นี่ มันก็จะสัมพันธ์กับ จำนวนไมล์ที่รถวิ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อด้วยคลิป เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี กันนะครับ วันนี้ก็ เฮ้ย ไม่ใช่วันนี้ คลิปนี้ก็ขอตัดจบเพียงแค่นี้สำหรับ KR เอส เอส ที นะครับ เดี๋ยวไปต่อกับน้อง N Pro กัน โอ้ย